ดีพี่พรจากพี่กฤษณาจ้าคุณออนสวัสดีครับจากพี่จากพี่พรออนโทรจ้าขอบคุณพี่พรจ้านะครับพี่นิดพี่นิดสวัสดีครับจากพี่พรจ้าขอบคุณหัวใจพลังบวกพลังบวกพี่จากพี่กฤษณานะครับผมเนาะขอบคุณมากครับพี่จ๋า แถวบ้านผมตอนนี้กำลังเกี่ยวนะกำลัง ตอนนี้อ่าตอนนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะฮะกำลังเก็บเกี่ยวตอนนี้แถวบ้านนะแถวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ นะแต่แถวนี้เขากำลังเขียวขจีนะครับ ผิดแปลกผิดแปลกผิดแปลกกันนิดนึงนะในช่วงแค่ฤดูกาลนิดเดียวเองนะฮะ มากดไลค์ให้ครับสวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีครับคุณตู่คุณตู่คุณตู่ตะวันนะฮะสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณตู่ขอบคุณมากครับนะฮะ <coughs> แต่ทีนี้เขาเขาปลูกข้าวเบานะฮะเขาเรียกข้าวเบาใช่ปะข้าวเบาใช่ปะที่ว่าที่ว่าไอ้นี่ที่ว่ามัน ที่ว่าเขาให้ที่ว่าเก็บเกี่ยวเร็วเขาเรียกว่าข้าวเบาข้าวเบานั่นแหละนะฮะ แถวแถวบ้านผมก็แถวบ้านผมข้าวนาปีจะเป็นข้าวหนักนะข้าวหนักก็คือหนึ่งปีทำได้ครั้งเดียวนั่นแหละ แต่แถวนี้ก็ทำข้าวเบานะข้าวเบาคือ อ่าหว่านเร็วขึ้นเร็วนะครับเก็บเกี่ยวเร็วประมาณนั้นแหละนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณพี่คุณตู่จ้าขอบคุณพี่พรจ้านะครับ สวัสดีน้องเคจ้าน้องเอ็มใช่ป่ะน้องเอ็มนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จังหวัดไหนที่มีคลองน้ำนะจังหวัดไหนที่มีคลองน้ำด้วยมีคลองน้ำส่งถึงที่นะ มีคลองน้ำส่งถึงที่นะฮะถึง ถึงชุมชนถึงหมู่บ้านนะ นะฮะชาวบ้านจะปลูกอะไรก็ปลูกได้หมดแหละนะฮะขอให้มีคลองน้ำส่งถึงที่เถอะนะฮะ ส่งถึงนาส่งถึงไร่นะฮะ รับรองได้เลยประชาชนนะฮะ ไอ้คำว่าปลูกผักทำมาหากินรับรองได้เลยว่า นะฮะทำได้ทุกอย่าง นะขออย่างเดียวขอให้มีน้ำผ่านเท่านั้นเองนะครับ มีน้ำผ่าน มีน้ำผ่านตามไร่ตามนาตามสวนของเรานะฮะ นะฮะ ที่เหลือเป็นที่เหลือนะที่เหลือให้ก็เป็นเรื่องของประชาชนละนะ นะฮะ คนคนคนก็อยู่ริมแม่น้ำนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรเนาะจะปลูกอะไรดีก็เห็นน้ำนะนะฮะเขามีน้ำเขาปลูกอะไรก็ปลูกได้ไง ใช่ปะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนู่นปลูกนี่มันปลูกได้หมดแหละนะ แม้แต่พื้นที่น้อยๆนะฮะพื้นที่น้อยๆพื้นที่เล็กๆเขาก็ยังปลูกผักปลูกหญ้ากันนะนะฮะขอให้มีน้ำผ่านอย่างเดียวขอให้มีน้ำขอให้มีน้ำลดขอให้มีน้ำ ให้ทำการเกษตรเถอะนะฮะ นะครับ ก็ปลูก เขาปลูกผู้เออเขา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 ก็ทำแบบ พืชหมุนเวียนนะพืชหมุนเวียนน่ะนะครับ เขาได้ขายตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะนะฮะเพราะน้ำยังไงยังไงก็ไม่มีขาดหรอก แล้วใครอยู่ใกล้แม่น้ำอ่าแม่น้ำสายใหญ่ๆหน่อยนะยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมสวัสดีครับพี่เอ่อพี่พี่พี่ยุพินสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ยิ่งแต่ใครเขาอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ๆนะแม่น้ำใหญ่ๆเขาก็ ช่วง อ่าช่วง ช่วงน้ำจืดเขาก็รีบเขาก็รีบดึงรีบดึงน้ำกันนะเนาะอ่ะรีบดึงน้ำนะฮะ ช่วงไหนช่วงไหนน้ำเค็มเข้าเขาก็กักน้ำก็จะมีน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืดอะไรเงี้ยเขาจะมีการกักไว้ ทักทายทุกบ้านกันนะด้วยนะครับนะครับผมจากพี่จุพินจ๋านะครับผมเนาะ คือเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะฮะ <coughs> แต่แถวนี้ก็เขาเขา น้ำเขาไม่เคยขาดหรอกที่เนี่ย นะฮะ น้ำเขาไม่เคยขาดเพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำไงอยู่ใกล้แม่น้ำบางปะกงนะฮะแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตไง อย่างคำขวัญของเป็ดริ้วนั่นแหละนะครับ คำขวัญของเป็ดริ้วนะครับผมเนาะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุทธโสธร นะฮะ <coughs> ก็จริงอย่างก็จริงอย่างคำขวัญก็พูดนั่นแหละนะครับผมเนาะ แล้วคลองเขาก็ส่งไปทุกหมู่บ้านด้วยนะนะฮะพี่จุพินค้านะฮะจากน้องออนจ้ะจากเออจากพี่ออนจ้ะ ขอตัวครับผมได้ครับได้ครับคุณตู่ขอบคุณมากครับ <coughs>